นี่คือช่วงเวลาสำคัญบนเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐ กะลาสีเรือ เจ้าหน้าที่พลเรือน และผู้รับเหมาภายนอกกำลังจับตาการทดสอบที่เรียกว่า Dead Load Test ของระบบปล่อยเครื่องบินด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ EMALS EMALS คือเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการเร่งความเร็วเครื่องบิน แทนระบบคาตาพัลต์ไอน้ำแบบเก่า การทดสอบ Dead Load หมายถึงการใช้น้ำหนักจำลองแทนเครื่องบินจริง เพื่อตรวจสอบแรงดัน ความเร็ว และความปลอดภัยของระบบ โดยไม่มีความเสี่ยงต่ออากาศยาน ทีมงานทั้งทหารและพลเรือน กระจายกำลังตามจุดสำคัญ บันทึกค่าทางวิศวกรรมทุกขั้นตอน ตั้งแต่แรงดึง แรงเสียดทาน ไปจนถึงเสถียรภาพของรางปล่อย ทุกครั้งที่น้ำหนักจำลองถูกปล่อยออกไป กองทัพจะได้ข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญ เพื่อปรับแต่งให้ระบบทำงานได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ความสำเร็จของการทดสอบนี้ไม่เพียงยืนยันประสิทธิภาพของ EMALS เท่านั้น แต่ยังหมายถึงอนาคตของการบินบนเรือรบ ที่สามารถรองรับเครื่องบินได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่เครื่องรบไอพ่นไปจนถึงโดรนสมัยใหม่ ทุกสายตาบนดาดฟ้าต่างรู้ดีว่า นี่คือก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนวิธีการปล่อยเครื่องบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินไปตลอดกาล Dead Load Test ไม่ใช่การทดสอบธรรมดา แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถแทนที่ระบบเก่า และนำกองทัพเรือเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการบินบน